มาต่อกูโลก่อนมาต่อกูโล
มันจะเบิร์ดกูมาเนี่ย
เอ้ยกูเข้านะกูเข้านะอีเมลอีเมลอีเมลพิกออก
เฮ้ยคมไหลคมไหล
กูได้กูได้ก่อนเลยกูจะตายกูจะตายไอ้วันเนอร์หมดวันเนอร์หมดวันเนอร์หมด
ก่อนก่อนก่อนในในเอ้ยดู เออวันได้หมด
วันเนอร์หมดวันเนอร์หมด
เออโอเคโอเค
วันเนอร์ตาย
ใครที่เป็นแฟนเกม RoV น่าจะต้องรู้จักหนุ่มฮอตสายนี้อย่างโตโต้เมธาสิทธิ์ลีลาพิพัฒน์กุล นักกีฬาอีสปอร์ตวัย ยี่สิบสาม ซึ่งคนในวงการรู้จักกันในชื่อ หมูหวานจากทีม Bacon Time ที่กำลังมาแรงจนกลายเป็นไวรัล กับภาพล่าสุดที่เจ้าตัวลงไว้ใน ไอ จี ที่เรียกได้ว่า damage แรงมาก ทำเอาสาวๆแหกกดไลค์กดแชร์แนบคอมเมนต์กันรัวๆเลยทีเดียว แน่นอนว่าเจ้าหมูหวานไม่ได้มีดีแค่ความหล่อเท่านั้น เพราะในฐานะเกมเมอร์บอกได้เลยว่าฝีมือไม่ธรรมดาเขาถือเป็นโปรเพลเยอร์เกม RoV ของทีม Bacon Time ที่คว้าแชมป์โปรลีกมากที่สุดของไทยถึง สาม สมัย และอีกหลายแชมป์ทั้งในไทยและต่างแดน ยิ่งกว่านั้นเขายังเป็นผู้เล่นที่มีสถิติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในรอบแกรนด์ไฟนอลที่จบด้วยแชมป์โปรลีกจากผลงานเข้าชิง สาม ครั้ง แล้วชนะทั้งหมด สาม ครั้งรวด
จบ
ทำกี่เลยเหรอ
จบไป
ในบอลลีกู
ไป จบไปก่อน
มาทำ
ได้แชมป์แล้ว
มาทำคนนี้เราจะเดียวแบบ
สำหรับจุดเริ่มต้นในเส้นทางอีสปอร์ตของโตโต้เริ่มขึ้นในช่วงม ห้า จะขึ้นม หก ช่วงนั้นเกม RoV เพิ่งเข้ามาใหม่ๆ แถมเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อที่เขากำลังจะเข้ามหาลัยด้วย หมูหวานของวงการเกมเคยบอกว่า ตอนนั้นเป็นช่วงที่เขาเป็นเด็กเกเรอยู่ บวกกับเรียนไม่เก่งจากเด็กที่ไม่มีความฝัน โดนเปรียบเทียบถูกกดดันจากคนรอบข้างมาตลอด เพราะมีพี่ชายเป็นนักบาสทีมชาติ ส่วนอีกคนเป็นนักแสดงซีรีส์วายแต่พอเขาได้มาเล่นเกมจริงจังก็กลายเป็นถูกเกมเปลี่ยนชีวิต ผันเป็นคนมีชื่อเสียงก้าวสู่สุดยอดโปรเพลเยอร์เบอร์ต้นๆของไทย
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมูหวานนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กับแชมป์โปรลีก สองพันยี่สิบสาม Winter ครั้งล่าสุดครับผม
ย้อนกลับไปตอนเริ่มเล่นใหม่ๆ โตโต้ก็เริ่มเหมือนโปรเพลเยอร์ทั่วไปนี่แหละ คือเริ่มจากการกด rank ทำอันดับเพื่อให้มีทีมสนใจดึงไปร่วมทัพ ซึ่งเขาทำได้ดีจนติดหนึ่งในห้าสิบของเซิร์ฟ เลยถูกชวนไปตั้งทีม RoV ในที่สุด ซึ่งระหว่างทางก็มีแพ้บ้างชนะบ้าง แต่เขาพยายามฝึกฝนตัวเองอยู่ตลอด หนึ่งในอุปสรรคที่โตโต้พยายามฝ่ามาตลอดทาง คือความไม่เข้าใจของคนรอบตัวเกี่ยวกับ e-สปอร์ต แม้แต่คนเป็นพ่อเป็นแม่ที่แรกๆก็คัดค้าน เพราะกลัวลูกติดเกมเสียโอกาสในการเรียนเลยทำให้โตโต้รู้สึกท้อกับทางที่เลือกอยู่บ้าง แต่ก็เลือกที่จะทำในสิ่งที่ชอบต่อไป ตอนแรกเขายอมรับว่าไม่เคยคิดว่าเกมจะสร้างอาชีพให้ตัวเองได้ แค่อยากเล่นสนุกสนุกเฉยๆ เพราะวงการเกมตอนนั้นเท่าที่ประเมินแล้ว อาจจะได้เงินเดือนมากสุดอยู่ที่ แปดพัน หรือ หนึ่งหมื่นสองพัน แต่พอเขาได้มาติดลีกสูงสุดของเกม RoV มุมมองก็เปลี่ยนไป เริ่มคิดว่าเส้นทางนี้ทำเป็นอาชีพที่มั่นคงได้จริงจากการได้เงินเดือนก้อนแรกสูงถึง ห้าหมื่น บาท ซึ่งคือเงินขั้นต่ำที่เขาได้รับมาตลอด หกเจ็ด ปีที่ผ่านมา แต่ถึงอย่างนั้นพ่อแม่ของเขาก็ยังห่วง ยังไม่วางใจให้เขาทำงานตรงนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาเลยใช้โอกาสสำคัญครั้งนี้พิสูจน์ตัวเอง จากการได้มีโอกาสไปแข่งที่ต่างประเทศ โกยเงินรางวัลมาสูงถึงล้านกว่าบาท โตโต้เลยยกให้พ่อกับแม่หมดเลย เพราะอยากให้ครอบครัวเชื่อใจว่าสิ่งที่ทำอยู่สามารถทำเป็นอาชีพได้จริงๆ สุดท้ายครอบครัวก็กลายมาเป็นกำลังใจสำคัญในชีวิตเขา จากแรกเริ่มที่ตั้งใจให้เงินพ่อแม่ทุกเดือน เริ่มจากเดือนละ ห้าพัน พอเริ่มพัฒนาตัวเองจนมีชื่อเสียงในวงการ เริ่มมีเงินเดือนเยอะขึ้น เขาก็ขยับไปเป็น หมื่น เป็น หมื่นห้าพัน จนพอได้ย้ายมาอยู่ทีม Bacon Time ก็สามารถส่งให้พ่อแม่ได้คนละ สองหมื่น ในทุกเดือน และนี่คือเรื่องราวของสุดยอดโปรเพลเยอร์เบอร์ต้นๆของไทยในตอนนี้ จากเด็กที่ไม่มีความฝันจนชีวิตพลิกได้เพราะเกม ถึงตอนนี้หมูหวานประจำวงการอีสปอร์ตน่าจะถูกปลดล็อกจากคำพูดชวนอึดอัดในชีวิตได้แล้ว ทั้งเรื่องที่เคยถูกเปรียบเทียบกับพี่น้อง และถูกมองว่าเป็นแค่เด็กติดเกมคนหนึ่งเท่านั้นเอง